เชิญทุกท่านร่วมพิสูจน์ประสิทธิภาพของ บรีส เอกเซล สูตรน้ำ สูตรที่ดีที่สุด
ช่วงนี้เขาก็ชอบเล่นอะไรทรายแล้วก็ชุดนี้ไม่มีไม่มีกระเป๋า แต่ถ้ามีกระเป๋ามีสิทธิ์อาจจะใส่กระเป๋ากลับมาบ้านด้วย
เก็บ เก็บของกลับบ้านไปด้วย
ถูกต้อง
มาดูพร้อมๆกันพลัง แอดวานซ์โฟม นะคะ ที่บอกว่ามีปริมาณฟองที่มากกว่าประสิทธิภาพที่เหนือกว่า และนี่คือพลังของ แอดวานซ์โฟม นะคะ ในการจู่โจมคราบหนักในจุดที่ซักยากนั่นเองค่ะ
อย่าลืมนะคะ ถ้าเจอคาราแวนของ Breeze หน้าตาเป็นแบบนี้ เข้าไปหาเลยเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมให้เล่น แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์แจกให้ลองไปใช้ดูด้วยค่ะ